سورة الانفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت.
เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออกและเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นลงมากระจัดกระจาย และเมื่อทะเลถูกให้เอ่อล้น
وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
และเมื่อหลุมฝังศพถูกพลิกกลับ ทุกชีวิตจะรู้สิ่งที่ตนได้กระทำไปแล้วและสิ่งที่ได้กระทำภายหลัง
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
โอ้มนุษย์เอ๋ยอะไรเล่าที่ล่อลวงเจ้าให้หันห่างจากพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงเกื้อกูล
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
ผู้ทรงบังเกิดเจ้าแล้วทรงทำให้เจ้าสมบูรณ์แล้วก็ทรงทำให้เจ้าสมส่วนในรูปใดที่พระองค์ทรงประสงค์ก็จะทรงประกอบเจ้าขึ้น
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
ไม่ใช่เช่นนั้นแต่ว่าพวกเจ้าปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนต่างหากแท้จริงมีผู้คุ้มกันรักษาพวกเจ้าอยู่ คือมลาอิกะห์ผู้ทรงเกียรติเป็นผู้บันทึก
يعلمون ما تفعلون.
พวกเขารู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
แท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะอยู่ในความโปรดปราน และแท้จริงบรรดาคนชั่วจะอยู่ในนรกที่ลุกโชนพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในกองไฟนั้นในวันแห่งการตอบแทน
وما هم عنها بغائبين.
และพวกเขาจะไม่เป็นผู้ออกจากมันอยู่ในกองไฟตลอดไป
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين.
และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร แล้วอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร
يوم لا تملك نفس لنفس والأمر يومئذ لله.
วันที่ชีวิตหนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลืออย่างใดแก่อีกชีวิตหนึ่งได้และกิจการในวันนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์